เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปติดบนรถคุณพ่อ ความตั้งใจพี่จะติดเป็นเลข 7กับ0อีกประมาณ200ตัว
7 แต่คุณพ่อไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าเบสมาทำอะไรอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการติดคำว่า 700,000 ก่อนแล้วค่อยติด background เนาะ เนี่ยบีมทำอะไรรถคุณพ่อก็ไม่รู้อ่ะ เล่นรถคุณพ่อพังหมดเลย
เดี๋ยวมีรอยข่วนสักนิดเดียวพี่ซื้อใหม่
ไม่รู้บีมเล่นอะไรของบีมนะเล่นไม่เข้าท่าโตก็โต
Littlebeam Channel
คุณพ่อสวัสดีค่ะ ไอด้า
ได้ ได้มา
ไอด้าไอด้าเอ้ยมาหาพี่บีมเลย
สนใจฉันหน่อย ฉันเข้ามาเหมือนกัน
มานี่ค่ะ
สนใจฉันหน่อยสวัสดีค่ะ ยินดีกับน้องบีมที่ครบ 89,325 ล้านล้าน subscriber ยินดีด้วยนะคะ
วันนี้ก็บีมแบบพาเบสมาจะให้เบสอะคิดคอนเทนต์ฉลอง 700,000 ซับกับบีมหน่อยบีมอะ
อ๋อทำไมนี่ไหม
อะไร
พี่คิดมาแล้วจากบ้าน นอนตั้งแต่6 โมงเย็นยัน6 โมงเย็นอีกวันหนึ่ง24 ชั่วโมง
ไม่เอา
ไม่ดีหรอ
คนเขาอยากเห็นเบส คนเขาคิดถึงเบสมากเนี่ย เขาบอกว่าคิดถึงพี่เบสอยากให้พี่บีมทำคลิปกับพี่เบสอีก แต่เขาอยากให้บีมทำคลิปแกล้ง
ก็เนี่ยไง แกล้งนอน
ไม่ได้บีมอะนอนจริงเท่านั้นไม่มีแกล้ง
ได้
โอเคเดี๋ยวไปคิดกันข้างใน
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปกับน้องบีมนะคะ เพราะว่าเบก็เริ่มทำงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนานๆจะได้มาถ่ายด้วยกัน
ทำงาน ใช่ เขาเป็นอาซอแล้วอะเนาะ คนมันจะรวยช่วยไม่ได้ ไอด้ารักพี่เบสไหม
ไม่รับ อะไรนะพี่มี
โอ๊ย
อย่ามาโกหก
ไม่กลัวหัวหรอก
ไอด้ารักพี่เบนไหมคะ
มาหลับ
ไอด้ารักพี่เบนไหมคะ
มาหลับ
อยู่กับพี่เบนไหม
ไม่
ทำไมอะคะแล้วไอด้ารักใครคะ
ไม่รับพี่มี
เอาแล้วพี่เบนไม่รักหรอ จริงๆเราหน้าตาเหมือนกันนะ เราไม่หน้าตาเหมือนพี่บีมเลยนะ ดูทุกคนว่าเหมือนไหม
เอ้ย
คู่กัดอะเนาะ เบสบอกแผนเบสมาที่แบบเบสคิดมา
แผนของพี่คือ ชดาเห็นรถใครอู้ไม่ได้
โอ้ไม่สบายเลย
ต้องปิดโลโก้ก่อนเพราะว่าเขา
เขาไม่เข้า
ไม่ได้สปิดแล้วนะคะ
เดี๋ยว ใครเขาปิดกันอย่างไรเขาปิดอย่างนี้
นี่ค่ะอันนี้เป็นโพสต์อีก
โพสอิดอ่ะ
เดี๋ยวเรารอคุณพ่อหลับ
แล้วก็ไปติดตามตัวคุณพ่อ
แล้วเราก็ขึ้นไปนอนข้างบน ไปขึ้นเลยแล้วกันยัง เดี๋ยวเรา จะเอาอันนี้ไปติดบนรถคุณพ่อฉลอง 7,089,631 6,089,763
บนโลกนี้ยังมีไม่ถึงไปติดยังไงอะ
ความตั้งใจพี่จะติดเป็นเลข7
7
กับ0อีกประมาณ200ตัว แต่ว่าด้วยความที่ว่ารถยาวไม่พอก็อาจจะเหลือแค่5ตัวถูกปะ
5 ตัวพอ
5ตัวประมาณนี้
ประเด็นคือตั้งกล้องไว้ตรงนี้คุณพ่อหนีขึ้นไปนอนบนเฉยเลยเราไม่ต้องรอให้คุณพ่อหลับคุณพ่อขึ้นไปนอนข้างบนแล้วเรียบร้อย
เอ้าคุณพ่อหลับให้เราเลยเหรอ
ใช่ แต่คุณพ่อไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าเบสมาทำอะไรอะ
ไม่รู้
ทำจริง
ไม่รู้เลย
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจัดกล้องอยู่นะคะในขณะที่คนนี้
เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุด
เอาไปโพสต์อิทของเธอเราอะจะเป็นคนแตะคำว่า700,000 sub 700,000 sub บีว่าบีมจะแปะตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องปิดอันนี้ด้วย
พี่ว่าไม่พอ
ไม่พอเหรอทำไม
มันเล็กไปไงพี่ว่าด้านข้างดีกว่าไหม
มันต้องเป็นข้างๆใช่ปะงั้นก็ได้
เพราะว่า 700,000 sub มันมียอยักษ์กันลันด้วยไง
มันมียอยักษ์กรันด้วย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการติดคำว่า700,000ก่อนแล้วค่อยติด background เนาะ
โอเคได้
อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า
เออได้
ฟูเจ็ดบีมใหญ่มากอีกนิดนึงถึงระยองแล้วนะเลข7อะ
นี่ไงก็7เป็นอย่างเงี้ยอันนั้นคือของเบสคำว่าอะไร
เลขศูนย์กับเลขเคไง
อ๋อตอนนี้คือมีภาพในหัวแล้วนะภาพในหัวบีมมาแล้วว่ามันต้องอลังการแน่นอนแต่ว่าแบบของจริง ส่วนพี่เบสดิ ใช้ทรัพยากรเปลืองที่สุด
ใกล้ ไม่ใกล้ใกล้อีกหน่อยใกล้อีกเดียวเลยแต่ก็มาใกล้อีกหน่อยค่ะใกล้อีกหน่อยกันพอ
เล่นตัดเอง
กลัวไม่มีอะไรลง ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็แอบน้องบีมออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องบีมทำคนเดียวนะคะ ส่วนตอนนี้เบสอะจะแอบมาล้างหน้าแล้วแต่งหน้าใหม่ เพราะตอนนี้หน้าเอือกมาก เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าใหม่กันนะคะ ปล่อยให้นางติดคนเดียว น้องเนย น้องเนยหน้าเลียมากเลย เดี๋ยวแต่งหน้าใหม่กันไหม
ได้ค่ะ
น้องเนยมีเครื่องสำอางปะ
มีตัวนี้
อ๋อ อะไรอะ
ดีดีครีมไงพี่เบส
อ๋อ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ปล่อยให้น้องบีมติด Post-it อยู่คนเดียวอยู่นะคะ เพราะตอนนี้เบสเพิ่งล้างหน้าเสร็จเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือ
จูจูเน่ ดงเบกพลัส ดีดีครีม SPF 50 PA++
มันก็คือเป็นดีดีครีมสูตรใหม่
หรอ
ปรับผิวใสเนียนไบรท์คูณ3แบบสูตรเก่าเลยพี่เบส
อูอ๋อ
พี่เบสต้องลอง
คือตอนแรกมันมีสูตรเดิมมาแล้วใช่ปะ
ใช่ แต่อันเนี้ยเขาปรับสูตรใหม่ให้เนียนไบรท์ยิ่งกว่าเดิม
เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เพราะอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เอ้าแล้วอะไรเนี่ยอันนี้อะไรแดงๆเนี่ย
ก็คือสารสกัดจากดงเบก
คือหรือราชินีกุหลาบจากเกาหลี
ฮะแล้วน้องมานี่น้องไม่ต้องกักตัวหรอไม่ต้องควอรันทีนหรอ
ไม่ต้องกักตัวเพราะว่าเขามาในซองดีดีครีมตัวนี้เลย
อ๋อน้องดงเบกแบบไม่ต้องกักตัวควอรันทีน14 วันน่ารักน่ารักแล้วอันเนี้ยคือสีผิวพี่อะไม่เท่ากับน้องเนยอะใช้ได้หรอ
ใช้ได้ทุกสีผิวเลยพี่เบสแล้วเห็นป่ะพี่เบสพอพี่เบสทาไปอ่ะมันจะแตกตัวเป็นน้ำใช่ไหมคือเกลี่ยง่ายไหม
หรอ อ๋อเออเกลี่ยง่ายเลยอ่ะ
เออ แล้วแบบมันสบายผิวมาก
ตบง่ายมากเลยนะจริงๆ
ตบต้อง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แม่
เออตบง่ายจริงๆด้วย ตบง่ายมากตบง่ายมาก
ก็คือพี่เบสจะสีผิวไหนก็คือใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทุกเฉดสีผิว
เออ มันไม่ได้เป็นเฉดผิวนะแต่มันเหมือนแบบว่าปรับความกระจ่างใสขึ้นมาระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือมันไม่ได้แบบว่าเป็น
อือฮึ อือฮึ
full coverage นะสำหรับคนที่มีแบบว่ารอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าเยอะๆเงี้ยก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดนึงแต่ว่าคือถ้าเกิดคนที่แบบว่าต้องการความเรียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะสไตล์เกาหลีก็คือแบบทาลงไปได้เลย
แล้วสารสกัดจากในดีดีครีมตัวนี้มาจากเกาหลีหมดเลยก็คืออย่างที่บอกไปที่เป็นจุดสีแดงๆ
อืม ฮะ
ก็คือเป็นดอกดงเบกจาก
เกาะเซจูหรือราชินีกุหลาบ
อ๋อ อ๋อ
จากเกาหลีนั่นเองก็คือ
งั้นเราต้องพูดภาษาเกาหลีกับเขาปะ
อายาฮาเซโอ
คำซันนี่ดา
ก็คือราชินีกุหลาบตัวนี้เขาจะช่วยซ่อมแซมแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยตัวดีดีครีม
อ๋อ จริงเหรอช่วยซ่อมแซมได้ด้วยเหรอเอาโน้ตบุ๊กที่พังไปเราลองไปหยอดหน่อย
ใช่ ใช่ วันนี้พี่เบสจะแต่งหน้าเสร็จไหม แล้วมันก็จะมีกลูตาไทโอนที่ทาไปแล้วก็คือจะสว่างใสใช่ไหม
อ๋อ เอางั้นเราก็หยอดบนหลอดไฟได้สิ
พี่เบสแต่งหน้าก่อน แล้วมันก็จะมีอัลฟาอาบูตินแล้วก็วิตามิน B3 ที่จะช่วยทำให้จุดด่างดำของพี่เบสอะจางลงด้วยก็คือนั่นแหละมัน
อืม คือมันเหมือนบำรุงไปในตัวด้วยอะเนาะเห็นความแตกต่างไหมคะน้องเนยเห็นความแตกต่างไหม
ใช่ เห็นค่ะ เครื่องนี้สวย <laughs> แล้วสุดท้ายก็คือมันสามารถป้องกันรังสี UV ได้ถึง 50 เท่าพี่เบส
ทุกคนคะตอนนี้เบลแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราจะไปเรียกคุณพ่อมาดูรถของตัวเองกัน คุณพ่อคะคุณพ่อคะ เนี่ยบีมทำอะไรรถคุณพ่อก็ไม่รู้อ่ะ เล่นรถคุณพ่อพังหมดเลย
ทำอะไรอ่ะ
คุณพ่อลงไปดูดิ
เดี๋ยวมีรอยข่วนสักนิดเดียวพี่ซื้อใหม่
ไม่รู้บีมเล่นอะไรของบีมแต่เล่นไม่เข้าท่าโตก็โตโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังจะเล่นอีกไม่เข้าใจ
โอ้โห อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
700,000 บาท
ถ้าแกะมาเป็นรอยนิดนึงนี่ต้องซื้อรถให้พ่อใหม่เลยนะต้องซื้อรถให้พ่อใหม่เลยนะ
ไม่เป็นร้อยพ้นอิดไม่เป็นไร
โอ้โห
ทำไมทำรถคุณพ่อเขาอย่างนั้นนะบีม
อ้าวหล่อน
เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
ความคิดพี่เบสคุณพ่อ
บีมอย่ามาโยนความผิดให้คนอื่น
ก็ยังหล่อนหนีไปแต่งหน้าคนเดียว
ใจ ชวนพี่มาบ้านเพราะมาทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเรา จะเอาอันเนี้ยไปติดบนรถคุณพ่อ
คุณพ่อพี่เบสเป็นคนคิด
โอ้ยโตจนป่านนี้แล้ว
ฉลอง700,000 ซับเหรอ
สวยไหมคุณพ่ออันนี้คุณพ่อก็ขับกลับบ้านนะขับกลับบ้านแบบนี้เลยนะ
ก็คงไม่ถึงบ้านอ่ะมันมองกระจกอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปฉลอง700,000 ซับกันค่ะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงหายไปไหนกัน
ก็พี่เบสเรียกอ่ะ
บีมทำคนเดียวเนี่ยแล้วดูหน้าเอือกยังไม่ได้แต่งหน้าเลยด้วยซ้ำพี่เบสหนีไปแต่งหน้าคนเดียวโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง littlebeam Channel นะคะให้ถึง800,000 Subscribe ค่ะ
2 ล้าน
2 ล้าน 2 ล้าน โอ้ยหน้าไหม้หมดเลยไหนหล่อนเอามา
อะไร
ที่บอกว่าของเนยอ่ะ
ฮะ
ของเนยทาหน้า
บอกตอนไหน
เธอบอกเมื่อกี้ว่าเธอเอาเครื่องสำอางเนยมาทาหน้าตอนนี้หน้าฉันร้อนหน้าฉันแบบไหม้ไปหมดเลย
ฉันจำไม่ได้เลย
เร็วๆเดี๋ยวแดดมันจะหมดแล้วแดดมันจะหมดแล้ว
อ๋อ เกิดอะไรขึ้น เธอชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไรนะ
เร็วๆ
อ๋อฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันจำอะไรไม่ได้เลยทุกคนอย่าบอกบีมนะคะว่าดีดีครีมที่เบสใช้คือจูจูเน่ดงเบกพลัส SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะอย่าไปบอกบีมนะคะอ๋อฉันจำอะไรไม่ได้เลยซื้อที่7-Eleven 49 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเธอจ่าย50 บาทเขาจะทอนมาบาทนึงนะคะอ๋อฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันไปแล้ว
ประเด็นคืออะไรปะกว่าจะบอกบีมอะคือตอนนี้หน้าบีมไหม้ไปหมดแล้วไงสรุปคือตัวเองแต่งหน้าคนเดียวฉันไม่ได้แต่งค่ะแล้วตอนนี้ก็คือถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะฉันหน้าเอือกคนเดียวค่ะ วิก็ยังสวยอยู่นี่นาไปละ